สวัสดีครับผมชื่อนายไพรัช นามสกุลศูนย์สิ้นภัยครับผม อยู่ ตำบลดอนแฝกอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม ประวัติส่วนตัวก็มีภรรยาชื่อ วงศิริ ศูนย์สิ้นภัยมี บุตร2 คนครับ ชายและหญิงเรียนอยู่มหาลัยศิลปากรครับผม ชวนไปทำงานกรุงเทพก็ไปทำงานกรุงเทพ ไปทำเป็นช่างทองอยู่กรุงเทพครับก็ทำมาเรื่อยๆสัก เกือบ10 ปี แล้วพอปี 40 เกิด วิกฤตค่าเงิน งานไม่มี ก็เลย กลับมาบ้าน ก็มาช่วยพ่อแม่พ่อแม่ทำเกษตรอยู่ทำสวนฝรั่งอยู่ ก็ช่วยพ่อแม่ ทำ และพ่อแม่ก็ แบ่งที่ดินให้ทำเป็นสัดส่วน ก็ทำฝรั่งมา ประมาณ10 ปีตั้งแต่ปี 41 จน ทำฝรั่งประมาณ41ทำฝรั่งประมาณ12 ปีพอปี 54 น้ำท่วมใหญ่ ฝรั่งที่ทำไว้ ล่มจมหมดเสียหายหมด ก็เลยเบื่อเบื่อก็เลยทำนาเปลี่ยนมาทำนา จนทำนาอยู่ 54 ถึง 59 5-6 ปีอะครับประมาณ 5-6 ปี ที่เหตุผลที่ปลูกส้มโอก็เพราะว่า เป็นไม้ผลที่มีมูลค่า แล้วก็สองมีอายุการเก็บเกี่ยวนาน แล้วก็สาม มันเป็นพืช ของจังหวัดนครปฐมครับพืชคำขวัญของจังหวัดนครปฐม ที่ใครๆก็รู้จักอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับเราก็อยากจะอนุรักษ์ไว้ ให้มันคงอยู่ในจังหวัดนครปฐมต่อไป ขาวทองดี500 ต้น แล้วก็ขาวน้ำผึ้ง500 ต้น แล้วก็มีทับทิมสยามแซมอยู่ต้นสองต้นเองเอามาทดลองปลูก
ข้อดีของทองดีคืออะไร
ทองดีคือ ต้นใหญ่แล้วได้ผลผลิตเยอะ ได้ผลผลิตเยอะมันก็ยิ่งโตยิ่งเยอะยิ่งได้เยอะแล้วก็ส่งออก ทำให้สวยได้มันจะส่งออกดีมากเลยมันไปง่ายไง น้ำผึ้ง ติดง่ายลูกใหญ่ ผลผลิตมันก็ไม่เยอะเพราะลูกมันใหญ่ ผลผลิตจะไม่ได้ค่อยเยอะ แล้ว
อัดด้วยนะจัน
มัน
อัดหรือเปล่าเนี่ย
ยังไงอ่ะ มัน ต้องขายในไทยอ่ะนอกมันก็ขายได้แต่ว่ามัน คือจำนวนลูกมันจะไม่เท่ากับเขากับทองดีทองดีนี่จำนวนลูกจะเยอะยิ่งต้นใหญ่มันยิ่งเยอะได้เยอะ
ที่ส่งออกเป็นทองดีหรือขาวน้ำผึ้งคะ
ส่งได้ทั้งสองสายพันธุ์
แต่เขานิ
รายได้หลักของผมก็มาจากส้มครับ ส้มนี่ก็จะเป็นรายปี เราก็จะเก็บผลผลิตประมาณเดือนสิงหาถึงกันยา เพราะว่ามันเป็นช่วงเทศกาลของฮ่องกงและจีน ส้มเราเป็นส้มส่งออกครับก็ต้องทำเทศกาลนี้ ก็ได้ผลผลิตประมาณ 20,000 ลูก ลูกละ 80-100 บาทก็ได้เงินประมาณ 2 ล้านบาทนะครับ พืชอีกตัวหนึ่งในสวนผมนะครับ ก็หมากนะครับ ปลูกไว้ก็เพื่อ กัน ดินพังแล้วก็ เป็นรายได้เสริมอีกทางหนึ่งของผม ปีหนึ่งก็ได้ประมาณ 300,000 ถึง 400,000 บาทนะครับ แล้วแต่ราคาของหมาก อันนี้ก็เป็นกิ่งตอนนะครับ เป็นรายได้อีกทางหนึ่งของผม ก็จะตอนขาย กิ่งละประมาณกิ่งละ 50 บาท ปีที่แล้วจากปีที่แล้วก็ตอนไป 6,000 กิ่ง เป็นขาวน้ำผึ้ง 5,500 กิ่ง ทองดี 500 กิ่ง รายได้ก็ 300,000 บาทครับ จาก การทำส้มปีก็ต้องมีการกักน้ำครับ ก็จะกักน้ำประมาณเดือนพฤศจิกาถึงต้นเดือนธันวา การกักน้ำก็คือการอดน้ำส้มครับ ไม่ลดน้ำส้มเลย เพื่อให้ส้มเกิดความเครียด ให้ส้ม รู้ตัวว่าจะแย่แล้วจะตายแล้วก็ออกผลออกสืบพันธุ์ที่มาออกลูกออกมาครับ ก็จะกักประมาณ ที่ว่าครับครึ่งเดือนถึงเดือนหนึ่งเมื่อเราดูจากสภาพต้นนะครับ ต้นของเราว่ามันเหี่ยวพอไหม ถ้าเหี่ยวพอเหมาะสมพอก็เราก็ขึ้นน้ำก็คือการรดน้ำเยอะๆใส่ปุ๋ยเนี่ยครับใส่ปุ๋ยแล้วก็ให้ปุ๋ย ทางใบทางอะไรทางใบทางดินสองอย่างเลยครับ ผมหวังว่าคลิปวิดีโอนี้สร้างแรงบันดาลใจจากอาชีพเกษตรกรอย่างพอเพียงและยั่งยืน ขอบคุณครับ